เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชน แล้วก็การตรวจราชการตรวจติดตามผลการดำเนินงานของทางภาครัฐ ของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากันบ้างนะคะ ซึ่งท่านก็จะลงพื้นที่มาติดตามผลการดำเนินงานในเรื่องต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการเกษตรภาคการเกษตรในพื้นที่ของจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ซึ่งท่านจะมาในพื้นที่ไหนมาให้กำลังใจพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ใดบ้างนะคะ วันนี้ท่านศักดิเดชแก้ววิเศษนะคะ เกษตรจังหวัดกำแพงเพชรท่านก็จะมาให้ข้อมูลกับเราค่ะ ซึ่งตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะท่านคะอยากให้เล่าถึงในพื้นที่ที่ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านจะลงมาในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของข้าวแปลงใหญ่หรือว่า แปลงใหญ่กล้วยไข่เนี่ยค่ะว่าในพื้นที่นี้เนี่ยเขาเป็นยังไงคะเขามีจุดเด่นจุดดียังไง แล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่มาเพื่อติดตามในส่วนใดคะ
ครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ขออยากจะ แนะนำว่ากล้วยไข่กำแพงเพชรนะครับทำไมถึงมี รสชาติดีเด่นนะครับ เป็นที่รู้จักของ คนทั่วไปมาช้านานแล้วนะครับ ก็คือกล้วยไข่ของกำแพงเพชรนะ มันเป็นสินค้า GI นะครับ ชนิดเดียวนะครับ ในด้านพืชนะ ที่จังหวัดกำแพงเพชรได้รับ เพื่อ เพิ่มมูลค่านะครับของราคาสินค้าอยู่ มีลักษณะเฉพาะตัวก็คือมีรสหวานนะครับ หวานจัดมีกลิ่นหอมอ่อนๆในเนื้อเหนียวนุ่มแล้วก็เปลือกบาง นะครับ อดีต ก่อนนี้นะครับ พื้นที่ปลูกกล้วยไข่ของกำแพงเพชรเนี่ยเคยมีถึง 40,000 ไร่ นะฮะต่อมานะครับในปัจจุบันนี้ เหลือพื้นที่ปลูกแค่เพียง 2,900 ไร่นะครับ เนื่องจากว่า เกิด ปัญหาอุปสรรคนะในหลายๆเรื่องนะครับ ก็คือในเรื่องของการปลูกในพื้นที่ เดิมนะครับ ติดต่อกันมาเป็นเวลานานทำให้ดินเสื่อมนะส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีโรคแมลงระบาดสะสม นะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดนะครับ เกิดปัญหาภัยธรรมชาติก็คือลมพายุนะ จึงทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยหันไปปลูกพืชที่มีความเสี่ยงน้อยกว่า นะครับ และมี การอายุการเก็บเกี่ยวสั้นกว่านะครับ เพราะนั้น ในเรื่องของการแนวทางพัฒนาเนี่ยทางจังหวัดกำแพงเพชรเองเนี่ยเราก็มีแนวทางพัฒนาอยู่ทั้ง3แนวทางนะครับ แนวทางที่1ก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต นะกล้วยไข่ที่ยังปลูกอยู่เดิมเนี่ยนะโดยการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพัฒนาคุณภาพให้ได้มาตรฐาน GAP โดยใช้ระบบเกษตรแปลงใหญ่นะครับ แนวทางที่2 ส่งเสริมเพิ่มพื้นที่ปลูกในเขตที่มีศักยภาพเหมาะสมเดิมนะครับแล้วก็ในทางที่3เนี่ย คือการส่งเสริม การปลูกกล้วยไข่เชิงอนุรักษ์ นะโดยสนับสนุนให้ โรงเรียนแล้วก็ที่สาธารณะ มีการปลูกกล้วยไข่สายพันธุ์กำแพงเพชรเพื่อให้เยาวชนและก็ประชาชนชาวกำแพงเพชร นะครับได้ รู้สึกหวงแหนและร่วมกันอนุรักษ์ กล้วยไข่สายพันธุ์กำแพงเพชรเนี่ยให้อยู่คู่เมืองกำแพงเพชรเนี่ยสืบไปนะครับ
ท่านคะแล้วนอกจากนี้ในเรื่องของการปลูกข้าวแปลงใหญ่ปลูกข้าวที่ ได้รับมาตรฐาน GAP ของที่จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยค่ะทราบมาว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านจะลงพื้นที่มาติดตามเรื่องตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่จะ ตรวจราชการในจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยหลักอยู่มีอยู่3เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือติดตามผลการดำเนินงานกล้วยไข่แปลงใหญ่ ของอำเภอคลองขลุงนะครับ
ค่ะ
จุดที่2นะครับติดตามเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ ในเขตจังหวัดกำแพงเพชรที่โครงการวังยางหนองขวัญอำเภอคลองขลุงนะครับ
ค่ะ
จุดที่3คือติดตามกลุ่มผู้ปลูกข้าว GAP นะครับกลุ่มขานุโมเดลที่อำเภอขานุวรสบุรีจังหวัด
ค่ะ
กำแพงเพชร นะครับซึ่งในการส่งเสริมการปลูกข้าว
ค่ะ
GAP เนี่ย ของจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยหลักๆเลยเราก็ได้มีการส่งเสริม ให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวเนี่ยนะครับ ดำเนินการตามระบบเกษตรแปลงใหญ่ ซึ่งมีทั้งหมด 47 แปลง 1,976 ราย แล้วก็พื้นที่ 44,035 ไร่ กรณีกลุ่มขานุโมเดลที่ท่านนายกจะลงติดตามครั้งนี้นะครับ มีจุดเด่นในเรื่องของการปลูกข้าวพื้นนุ่มนะคือข้าวกข79ครับเพื่อส่ง
ค่ะ
จำหน่ายโรงสีทำ MOU เพื่อแปรรูปจำหน่ายเป็นผลผลิต ข้าวสาร นะครับแล้วก็มีการเชื่อมโยงแล้วก็จำหน่ายกันอย่างกว้างขวางนั่นนะครับ ในกลุ่มนี้
ค่ะ
นะครับสำหรับแนวทางการ พัฒนาข้าว GAP เนี่ย เราจะดำเนินการในระบบเกษตรแปลงใหญ่ เป็นหลักนะครับเพื่อพัฒนาเกษตรกรเนี่ยให้ได้รับมาตรฐานข้าว GAP นะครับเพื่อเพิ่มมูลค่าในการจำหน่ายต่อไปครับ
ค่ะ
ค่ะในเรื่องของการสนับสนุนด้านการตลาดเอ่ยในเรื่องของการดูแลพี่น้องเกษตรกรพอรวมกลุ่มแปลงใหญ่ปุ๊บ ก็จะมีการต่อรองมีอำนาจในการต่อรองในการที่จะซื้อปุ๋ยซื้อยาฆ่าหญ้าซื้ออะไรต่างๆแบบนี้ค่ะทางด้านของเกษตรได้เข้าไปส่งเสริมอะไรยังไงให้พี่น้องประชาชนเขาได้เกิดการรวมกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่แข็งแรงเข้มแข็งแบบนี้จนกระทั่งท่านนายกรัฐมนตรีอยากจะลงไปดูให้เห็นกับตาคะ
ครับ ในส่วนของ การส่งเสริมระบบเกษตรแปลงใหญ่โดยเฉพาะแปลงกล้วยไข่ตำบลท่าพุทราเนี่ยนะครับ ได้มีผลการดำเนินงานที่ชัดเจนนะครับว่า เรื่องลดของการลดต้นทุนนะครับการผลิต นะในเรื่องของการเพิ่มผลผลิต นะครับแล้วก็การแปรรูป นะครับเป็นผลิตต่างๆได้ทั้งหมด7อย่างนะครับก็คือ ซึ่ง กล้วยไข่ที่อื่นน่ะไม่ได้ดำเนินการที่ชัดเจนแบบนี้ก็คือ มีผลิตภัณฑ์แปรรูปเนี่ยทั้งหมด7ชนิดนะที่กลุ่มกล้วยไข่แปลงใหญ่ได้ดำเนินการอยู่นะครับก็เช่นนะ การทำแป้งกล้วยไข่นะครับแล้วก็การทำ ข้าวเกรียบจากแป้งกล้วยไข่และผลิตภัณฑ์จากเส้นใยกล้วยไข่ ชาเกสรกล้วยไข่และก็ผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติจากยางกล้วยไข่ นะครับอันเนี้ยเป็นตัวอย่างนะครับซึ่งทางกลุ่ม แปลงใหญ่กล้วยไข่ของกำแพงเพชรเนี่ยนะครับได้ดำเนินการแล้วก็เชื่อมโยงตลาดนะครับทั้งตลาด ออนไลน์แล้วก็ตลาดออฟไลน์ที่ทางพาณิชย์นะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปช่วยในการผลักดันในเรื่องของ การส่งเสริมในเรื่องของการตลาดด้วยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านคะสุดท้ายนี้ท่านมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่บ้างคะ
ครับสำหรับ พี่น้องเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ย ที่มีพืชเศรษฐกิจที่สำคัญหลักๆอยู่ก็คือข้าว มันสำปะหลังนะครับอ้อยโรงงานข้าวเบื่อเลี้ยงสัตว์แล้วก็กล้วยไข่เนี่ย ก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับสมัครเข้าสู่ระบบเกษตรแบบแปลงใหญ่ เพื่อเข้ารับการพัฒนานะครับอย่างเป็นระบบตลอดห่วงโซ่อุปทานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพัฒนาในเรื่องของกระบวนการผลิต นะในการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตมาตรฐานพัฒนาให้ได้มาตรฐาน GAP นะครับ
ค่ะ
เรื่องของการแปรรูปนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายและเพิ่มมูลค่านะครับและการเชื่อมโยงตลาดอย่างเป็นระบบต่อไปครับ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณท่านศักดิเดชแก้ววิเศษนะคะท่านเกษตรจังหวัดกำแพงเพชรเป็นอย่างสูงค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะท่านได้มาให้รายละเอียดครบถ้วนกระบวนความกันเลยทีเดียวขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมนี่นะคะในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรที่ท่านพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะได้ลงพื้นที่มาติดตามในเรื่องของด้านการเกษตรเรื่องน้ำท่าและทุกสุขของพี่น้องประชาชนเร็วๆนี้ในวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 นี้ละค่ะ